เอ่อ สัมผัสอะไรนะคะ
ตอนแรกๆโน้นตอนที่ ตอนที่อาตมาบอกว่าผ่านแล้วตอนแรกๆนะยาย อาการจิตแรกๆวันสองวันสามวันสี่วันแรกๆ หรือว่ายัง
แล้ววันที่หกที่เจ็ด
หรือ
ที่เจ็ดที่แปดนี่มันมี มีอะไรนะความสุขนะ
อ๋อมันสุขเริ่มเริ่มเย็นแล้วเนาะ จิตเริ่มเย็น
สุขแบบ อะไรนั่นน่ะโอ้ยลืมไปละ
มันมันล้นมันล้นสุขสุขล้น
อืม
สุขมันล้น
มันมีความสุขในใจในใจน่ะมันมีความสุข อะไรนะ
ถ้าเป็นปิติกับปิติล้น
เออปิตินั่นแหละปิติสุขนั่นแหละอืม
สุขล้นปิติล้น จ้ะ ความเย็นก็เย
ปิติสุข็
นเยือกเย็น รัศมีความเย็นเนี่ยขยายออกไปเรื่อย
เออ
อย่างเช่นวัดไหนที่มีพระปฏิบัติดีๆมีพระอริยะเกิดขึ้นในวัดนั้นเนี่ยเวลาญาติโยมเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเย็นจิตเย็นใจในสถานที่ตรงนั้นนะ
อ่ะ
อย่างเช่นคนที่เดินทางบ่อยๆเนี่ยจุดใดจุดใดเนี่ย ก็มีโอกาสสัมผัสได้เหมือนกัน ถ้าคนไหนที่เป็นอริยะบุคคลอยู่แถวทางเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเพราะว่าคนที่ปฏิบัติได้ ก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนหรือระหว่างนี้ก็มีหลายคนเพราะเขาศึกษาธรรมะมานาน อย่างฆราวาสตี